สวัสดีค่ะลูกค้า ร้าน Rich Jewelry นะคะ มีหน้าร้านอยู่เซ็นทรัลชลบุรีชั้น G นะคะ ร้านเรานะคะจะอยู่เยื้องๆกับอเมซอนนะคะชั้น G นะคะ แล้วก็ไก่เท็กซัสอยู่ข้างๆกันนะคะ สามารถมาชมสินค้าหน้าร้านได้นะคะ วันนี้นะคะจะขอรีวิวเป็นแหวนแต่งงานละกันเนาะเพราะว่าบางทีลูกค้าเนี่ยเห็นเราเป็นร้านใหญ่ไม่กล้าเข้าแบบว่ามาดูกลัวว่าจะขายแต่หลักแสนหลักล้านนะคะทุกคนแหวนแต่งงานเนี่ยเราก็เริ่มมีแบบหลักพันหลักหมื่นก็มีนะคะ แต่วันนี้นะคะจะขอรีวิวเป็นจำพวก GIA เนาะจะมีแบบ 30 ตังค์40 ตังค์นะคะ เป็นน้ำร้อย GIA VVS2 ทั้งหมดนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างแหวนนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ชมนะคะ ให้ลูกค้าแบบว่าสามารถที่จะแบบว่า กำหนดงบประมาณคร่าวๆได้ก่อนนะคะ โดยที่ไม่ต้องเดินมาหน้าร้านเพราะช่วงนี้สถานการณ์เป็นโควิดนะคะ ก็เดี๋ยวให้ลูกค้าทราบราคากันคร่าวๆนะคะ เพื่อที่จะได้กำหนดงบประมาณว่าแหวนคู่หนึ่งเนี่ยเราอยากได้ไม่เกินเท่าไหร่แบบนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวจะรีวิวให้ชมทีละวงนะคะ ถ้าลูกค้า มีงบประมาณสำหรับแหวนผู้หญิงเนี่ย30,000 กว่าบาทนะคะเราก็แนะนำเป็น 30 ตังค์น้ำร้อย GIA VVS2 นะคะ แล้วก็ของเราเนี่ยทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะ จะใช้ 3 X Lens แล้วก็ไม่มีฟูทั้งหมดนะคะ อย่างวงแรกนะคะ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องนะคะ
ค่ะลูกค้าวงนี้นะคะเพชรกลางนะคะก็อยู่ที่ 0.3 กะรัตนะคะใบเซอร์ GIA นะคะน้ำร้อย VVS2 3 Excellent แล้วก็ไม่มีฟลูออเรสเซนต์นะคะทุกคนอย่างตัวนี้ 30 ตังค์นะคะก็เป็นไซส์ที่แบบว่าถือว่าขายดีเนาะเพราะว่าเป็นรุ่นที่แบบเริ่มมี GIA แล้วมันมาตรฐานนะคะไม่ต้องกลัวว่าร้านค้าจะหลอกว่าน้ำร้อยจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะเราไม่ต้องห่วงนะคะอย่างพวก 30 ตังค์นะคะราคานะคะเดี๋ยวแจ้งคร่าวๆก่อนก็จะอยู่ประมาณ 39,000 บาท ถ้ามาชมหน้าร้านจริงๆก็ลดได้อีกนิดหน่อยนะคะอยากให้ทุกคนมาลองใส่ของจริงกันนะคะ30 ตังค์เนี่ยเราจะมีหลายแบบให้เลือกนะคะ คือแหวนพวกนี้นะคะเราจะมีอยู่หน้าร้านตลอดนะคะก็ขึ้นบางทีแบบเดียวกันแต่ว่า ปริมาณเพชรเนี่ยอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยราคาแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะเพราะว่ามันคนละวงกันนะคะปริมาณทองกับเพชรด้านข้างอาจจะคลาดเคลื่อนกันนิดหน่อยนะคะแต่ว่าเม็ดกลางเนี่ยก็จะยืนพื้นอยู่ที่ 0.3 กะรัตนะคะสำหรับใครที่เล็งเอาไว้ว่าแบบอยากได้เซอร์ GIA ก็มาสตาร์ทที่ตรงนี้ได้นะคะแต่ถ้าแบบว่า เป็นเรียบๆเลยเม็ดชูเม็ดเดียวเลยก้านข้างๆเป็นเกลี้ยงๆไปเลยอย่างเงี้ยนะคะก็ราคาก็ถูกลงนะคะอยู่แถวๆประมาณ 30,000 30,000 ต้นๆนะคะสำหรับสเปคของน้ำร้อยใบเซอร์ GIA VVS2 นะคะเป็น 3X ไม่มีฟูทุกเม็ดนะคะของที่ร้านจะใช้ของเพชรสวยเป็นหลักนะคะ เราใช้คุณภาพค่อนข้างสูงอย่างเนี้ย3วงเนี้ยแบบก็แตกต่างกันออกไปนะคะแต่เพชรข้างเนี่ยปริมาณใกล้เคียงกันราคาก็อยู่ใกล้เคียงกันลูกค้าสามารถมาลองได้นะคะตัวเรือนนะคะเราทำได้ทั้งทองคำขาวทองแล้วก็พิงโกเลยนะคะอันนี้สำหรับคนที่แบบมีงบประมาณสำหรับแหวนผู้หญิงสัก 30,000 กว่าบาทนะคะก็จะเป็นรุ่นนี้นะคะส่วนถ้าใครแบบอยากได้แบบที่มันอลังการขึ้นมาหน่อยนะคะก็จะเป็นรุ่นนี้ นี่นะคะมีล้อมขึ้นมานะคะ ราคาก็ขึ้นอยู่กับว่า ปริมาณเพชรด้านข้างหรือเพชรที่ล้อมเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาประมาณไหนนะคะ อย่างตัวที่มีล้อมเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาราคาก็จะสูงเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะจ๊ะแต่ไม่มากนะคะเพราะว่าเม็ดกลางก็อยู่ประมาณ30ตังค์31ตังค์นะคะก็แต่ละอย่างวงนี้ก็จะอยู่ประมาณ 45,000 บาทนะคะเป็นน้ำร้อยเหมือนกันวงนี้ก็อาจจะ 49,000 เพราะว่าปริมาณเพชรด้านข้างเนี่ยจะเยอะขึ้นมานะคะราคาก็ปรับตามปริมาณวัตถุดิบที่เราใช้ขึ้นไปนะคะ สำหรับคนที่มีงบประมาณอยู่ประมาณ 30,000 กว่า 40,000 กว่าสำหรับแหวนผู้หญิงนะคะส่วนแหวนผู้ชายอันนี้เดี๋ยวจะรีวิวแหวนผู้ชายให้ดู ว่าแบบว่าถ้าจับคู่กันแล้วเนี่ยสำหรับ30ตังค์เนี่ยจะคู่กับแหวนผู้ชายประมาณไหนถึงจะไม่เกินงบที่เราตั้งเอาไว้นะคะ อันนี้ก็น่าจะคู่หนึ่งก็สตาร์ทประมาณแบบ 50,000 กว่าบาทนะคะจะเป็นแหวนผู้หญิงเนี่ยไซส์ 0.3 เนาะแล้วก็ผู้ชายอาจจะแบบ 0.1 กะรัตอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเอาแหวนผู้ชายมารีวิวให้ดูเนาะ แหวนผู้ชายเนี่ยจะมีทั้ง ไซส์10ตังค์20ตังค์30ตังค์นะคะสามารถที่จะ เลือกจับคู่กันได้นะคะเดี๋ยวจะเริ่มที่ไซส์10ตังค์ก่อนนะคะ นี่อันนี้ก็จะมีทั้งสองแบบนะสองสีให้เลือก นี่นะคะอันนี้ตัวนี้จะเป็นเพชรกลางจะอยู่ที่ประมาณ9ตังค์10ตังค์11ตังค์12ตังค์แล้วแต่แต่ละวงที่เราทำออกมานะคะราคาวงนี้ก็อยู่ประมาณ10,000 กว่าบาทนะคะ 17,000 16,000 18,000แล้วแต่ ขนาดของนิ้วของลูกค้าอีกทีนะคะว่าใช้ทองเยอะหรือทองน้อยถ้าทองน้อยก็ลดได้อีกหน่อยนะคะตัวนี้นะคะสามารถเข้ามาลองได้เนี่ยนะคะถ้าจับคู่กันนะคะ 0.3 กับเพชรผู้ชาย10ตังค์อย่างเงี้ยก็จะอยู่แถวๆประมาณ 50,000 กว่าบาทเนาะส่วนถ้าใครแบบว่าอยากเป็นผู้ชายแบบสูงใหญ่เนาะก็สามารถใช้ 0.2 ได้นี่อย่างนี้อันนี้จะเป็นไซส์20ตังค์นะคะเนี่ย แหวนผู้ชายไซส์20ตังค์แบบนี้อันนี้นะคะจะยังไม่มี GIA นะคะรุ่น10ตังค์ถึง20ตังค์เนี่ยจะเป็น ใบ cer ของทางร้านนะคะแต่มีใบรับประกันรับเปลี่ยนรับคืนเหมือนเดิมนะคะส่วนถ้าใครอยากได้30ตังค์นะคะก็จะเป็นรุ่นนี้นะคะราคาก็แตกต่างกันออกไปตามปริมาณวัตถุดิบนะคะอย่างตัว 0.3 กะรัตเนี่ยนะคะทองก็ของเราจะใช้ทองหนาๆแบบนี้นะคะลูกค้า นี่นะแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปอย่างตัวนี้ก็ประมาณ 16,000 17,000 18,000 ใช่ไหมคะแต่ว่าตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 29,000 30,000 แล้วแต่น้ำหนักทองวงนั้นๆอีกทีนะคะคือเราใช้ทองหนายกตัวอย่างวง20ตังค์อันนี้นะคะอันนี้21ตังค์ทองคำขาว 6.55 กรัมนะคะอย่างวงนี้ 29,000 แต่ถ้าลูกค้าท่านใดนิ้วใหญ่กว่านี้ก็อาจจะแบบ7กรัมหรืออาจจะ 30,000 นะคะก็แล้วแต่ปริมาณวัตถุดิบที่เราใส่เข้าไปนะคะหรือว่าอย่างตัวนี้เป็นเพชรกลาง 0.3 0.31 กะรัตนะคะ น้ำร้อยใบเซอร์ GIA เหมือนกันนะคะ อย่างวงนี้ก็คือว่าจะใกล้เคียงกับวงผู้หญิงแต่ว่าตัวนี้ทองเขาจะหนักกว่า ราคาก็อยู่ที่ ตัวนี้จะประมาณ 49,000 นะคะ เพราะว่าทองเขาจะค่อนข้างหนักหน่อยนะคะ เพชรกลาง 31 ตังนะคะ แล้วก็ตัวนี้ทองอยู่ที่แบบ 9 กรัมกว่านะคะ เป็นทองคำขาวนะคะ สมมุติว่าถ้าลูกค้าชอบไซส์นี้เราก็อยากให้ทำเป็นทองสีทอง หรือว่าเป็น rose gold pink gold อย่างเงี้ยเราก็ทำให้ได้หมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะคะ ให้ลูกค้าลองจับคู่กันดูนะคะ ว่าลูกค้าแบบจะกำหนดงบประมาณประมาณไหนดี เรานิ้วเล็กหรือนิ้วใหญ่หรืออยากได้แหวนไซส์ใหญ่กว่านี้หน่อยไหมนะนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ30 ตังน้ำร้อยใบเซอร์ GIA นะคะ เรามีหลากหลายแบบให้เลือกนะคะ ลูกค้ามาชมที่หน้าร้านเราได้เลยนะคะ ค่ะแล้วก็วัตถุประสงค์ของคลิปนี้นะคะ ก็อยากจะให้ลูกค้าเนี่ยได้ลองกำหนดงบคร่าวๆที่จะซื้อแหวนแต่งงานนะคะ บางทีเราไม่รู้ว่าเราควรจะกำหนดงบเท่าไหร่เดินมาหน้าร้านก็เกรงๆนะคะ อันนี้ก็ดูผ่านคลิปนี้ไปก่อนแล้วก็มาปรึกษาเราหน้าร้านได้นะคะ ถ้าอยากมาเจอ กันนะคะ ก็สามารถที่จะ add ไลน์ @richjewelry นะคะ มานัดเวลาได้นะคะ เพราะบางทีเรามาแล้วแบบเราไม้ไม่ได้อยู่หน้าร้าน บางคนอยากจะเจอไม้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถที่จะนัดเวลากันก่อนนะคะ จะได้ไม่คลาดเคลื่อนกันนะคะ บางวันเรามีธุระออกไปข้างนอก แต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ร้านนี้แหละค่ะ ก็อันนี้นะคะเนี่ยก็ให้ลูกค้าดูนะคะ ว่าแบบอยากจะได้ปริมาณแบบประมาณไหนเพชรอุ้ยเราใส่หน้ากว้างหน้าใหญ่ขนาดไหนดีถึงจะสวยนะคะ แต่ยังไงก็ไม่สู้เท่ามาลองของจริงนะคะ ก็จะได้เห็นแล้วก็ได้ลองใส่ของจริงด้วยนะคะ เราไม่เคยหวงของเลยค่ะลูกค้าอยากลองอยากหยิบอยากจับอันไหนนะคะ ก็หยิบขึ้นมาให้ลองได้นะคะ ไม่ห่วงแล้วก็ไม่ไล่ลูกค้านะคะ เราเป็นคนใจดีค่ะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าแบบมาถึงเราจะแบบโอ้มองหรือว่าแบบไม่ยอมให้ลูกค้าลองอะไรเงี้ยถ้าลองไปสอบถามลูกค้าเก่าๆของเรานะคะคือเราจะรื้อเราหมดตู้เราก็ยินดีนะคะ แค่ได้ลองได้จับอยากให้ลูกค้าได้สินค้าที่แบบพึงพอใจไปจริง ๆนะคะ ไม่ใช่แบบ หยิบขึ้นมาให้ดู 2-3 วงแล้วบอกว่าอันนี้สวยนี้สวยแล้วพอลูกค้ากลับไปบ้านลูกค้าก็แบบ มันไม่ได้เข้ากับเรานี่นาอะไรอย่างเงี้ยสามารถเข้ามาปรึกษากันที่หน้าร้านได้นะคะ เราใจดีทุกคนนะคะ หรือว่าจะ add ไลน์มาคุยกันก่อนก็ได้นะคะ @richjewelry นะคะ หรือว่าเพจ Facebook นะคะ Rich Jewelry หรือว่าเป็น IG นะคะ ก็คือ richjewelry_ ชลบุรีนะคะ เราเป็นคนชลบุรีนะคะ ทุกคนเราอยู่ในเมืองที่แบบว่ามันเล็กเนาะเราทำอะไร ตรงๆนะคะ พูดตรงขายตรงนะคะ รับเปลี่ยนรับคืนทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้ก็วันนี้นี่นะคะนี่ ให้ดูว่าแบบ30 ตังค์เนี่ยมันไม่เล็กนะคะ ก็เป็นไซส์ที่แบบว่าลูกค้านิยมใช้กันนะคะ 30 ตังค์คู่กับแหวนผู้ชาย 10 ตังค์งบประมาณ 50,000 กว่าบาทนะคะ ก็ save cost ดีนะคะในยุคนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่แบบมี budget น้อยลงไปกว่านี้นะคะ เราก็มีให้เลือกนะคะ เป็นรุ่นแบบว่าผู้หญิงอาจจะเป็น 20 ตังค์18 ตังค์นะคะ หรือว่าแล้วก็เป็นผู้ชาย 10 ตังค์อย่างนี้ก็จะอยู่แถวแถว30,000 กว่าบาทอะไรอย่างนี้นะคะลูกค้าคือมีหมดทุกอย่างให้เลือกสรรนะคะ ก็ลูกค้ามาปรึกษากันที่หน้าร้านได้ เราใจดีทุกคนนะคะ มาเจอน้องๆหน้าร้านก็ได้นะคะ เจอมาเองก็ได้ เจอนวลีก็ได้นะคะ เจอป้านันเจอน้องแชปถามได้หมดเลยค่ะ เราบ้านๆคุยกันได้นะคะ ไม่ต้องเกรงนะคะ ใครไม่เคยใช้เพชรนะคะ เข้ามาปรึกษาได้ มีคำตอบให้ในทุกๆคำถามเลยนะคะ ยังไงวันนี้ก็สวัสดีนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะร้านลิศนะคะ เซ็นทรัลชลบุรีชั้น G นะคะ อยู่เยื้องๆร้านอเมซอนนี่นะคะ แล้วก็มีไก่เท็กซัสอยู่ข้างๆระวังผิดร้านนะจ๊ะ คืออันนี้อยู่ตรงข้ามเราเป็นห้องใหญ่นะคะ หรือว่าถ้าใครมาไม่ถูกก็โทรมาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ 0863725799 นะคะ โทรมาได้นะคะไม้เป็นคนรับเองนะคะ ทุกคนไม่ต้องเกรงนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ